สวัสดีพี่น้องชาวกีฬามอเตอร์สปอร์ตจักรยานยนต์ทางเรียบ 2 ล้อทุกๆท่านกันด้วย หลังจากนักบิดชาวไทยก้องสมเกียรติ จันทราได้ทำการลง test บิด RC 213V ก้องนั้นได้ทำการลง test ไปทั้งหมด 9 run รวมเป็นรอบทั้งหมดอยู่ที่ 61 รอบ และรอบที่ทำเวลาได้ดีที่สุดอยู่ที่รอบที่ 49 run ที่ 8 ได้กดเวลาไปทั้งหมด 1 นาที 41.295 วิ ส่วนถ้าเป็นข้อมูลอย่างลึกๆที่แบ่งเวลาเป็นแต่ละ sector ใน sector ที่ 1 ก้องได้ทำเวลาไป 16.796 วินาที ห่างจากอเล็กมาเกสในอันดับที่ 1 อยู่เพียง 0.316 วินาที และห่างกับ rookie ด้วยกันเฟอร์มินอัลเดเกอยู่ที่ 0.05 วินาทีเท่านั้น เวลาของก้องถือว่าไม่เลวกับการขี่ครั้งแรกในรุ่น MotoGP มาต่อในที่ sector ที่ 2 ก้องกดเวลาไปเร็วสุดอยู่ที่ 32 วินาที ห่างจากอันดับ 1 0.708 วินาที และห่างกับ rookie ด้วยกันเพียง 0.208 วินาที ส่วน sector ที่ 3 ก้องสมเกียรติ จันทรากดเวลาไป 20.648 วินาที ห่างจากอเล็กซ์มาเกสเพียง 0.395 วินาที และห่างกับเฟอร์มินอัลเดเกเพียง 0.077 วินาที ใน sector สุดท้าย sector ที่ 4 ก้องกดเวลาไป 31.567 วินาที ห่างจากอันดับ 1 อยู่ 0.789 วินาที และห่างกับเฟอร์มินเพียง 0.243 วินาที ส่วนความเร็ว top speed ที่ก้องทำได้จะอยู่ที่ 342.8 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และผู้ที่ได้ทำความเร็วเยอะที่สุดตกเป็นของมาฟริกวินยาเลสจากค่าย KTM Tech 3 ทำได้อยู่ที่ 354 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วน Fastest Lap ตกเป็นของอเล็กมาเกสกดเวลาไป 1 นาที 38.803 วินาที ส่วนสำหรับสนามนี้คาตาลุญญาผู้ที่ทำ Best Race Lap ไปคือเปโดโอคอสตาทำเวลาดีสุดในการแข่งขันได้ 1 นาที 39.664 วินาที All Time Lap Record ตกเป็นของอเลสเชตบากาโรกดเวลาไป 1 นาที 38.190 วินาที รถที่ก้องได้ใช้ทำการลง test ในวันที่ 19 นั้น น่าจะเป็นรถเวอร์ชั่นที่ทาคากินาคากามิใช้ทำการแข่งขันในฤดูกาล 2024 ที่ผ่านมา แต่ผมคิดว่าในฤดูกาลหน้า ทีมงาน Honda น่าจะใช้รถเวอร์ชั่นโรงงานทั้งหมด 4 คันเลย ทั้งในทีม LCR Honda หรือแม้กระทั่งทีมโรงงาน ถ้าเป็นอย่างนี้ก้องสมเกียรติ จันทรานักบิดชาวไทยก็จะได้ใช้รถเวอร์ชั่นเดียวกับนักแข่งทีมโรงงาน เช่นลูก้ามารินีกับโจอันเมีย และก็โยฮันซาโกที่ได้ใช้รถเวอร์ชั่นเดียวกัน เรื่องรถของ Honda ที่จะใช้แข่งขันในฤดูกาล 2025 จะเป็นเวอร์ชั่นโรงงานทั้งหมดหรือไม่เราต้องมารอข่าวสรุปยืนยันกันอีกที และอย่าลืมส่งแรงใจกำลังใจเชียร์ให้นักแข่งไทยเราทุกคนด้วยนะครับ แม้กระทั่งสมเกียรติ จันทราที่ได้ขึ้นไปบิดในรุ่น MotoGP หรือแม้กระทั่งก้องทัชกรบัวศรีที่ได้รับสัญญาต่อในทีม Honda Asia เป็นที่เรียบร้อยแล้วในรุ่น Moto3 อย่าลืมกด Subscribe กดถูกใจ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับสำหรับใครมีคำถามหรือว่าอยากแนะนำอยากรู้อะไรสามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลย วันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ